ความ จะตั้งมาหลายปีแล้วนะคะ โดยที่เริ่มก่อตั้งในปี 2533 นับถึงปัจจุบันก็ 34 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหลักสูตร คิดว่าตอนนี้เป็นหลักสูตรเดียวนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะนักศึกษาที่สนใจนะคะเข้ามาสมัครกันได้ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่คณบดีเรียนไว้เบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ก็ มีมาสมัครเรื่อยๆนะคะ ก็ใครสนใจก็เชิญนะคะ ซึ่งหลักสูตรสถาปัตยกรรมภายในมหาบัณฑิตเนี่ยนะคะ เรามุ่งผลิตสถาปนิกนะคะ ทั้งสถาปัตยกรรมภายในและก็มัณฑนศิลป์ อาจารย์เองนะคะ แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านรวมถึงอาจารย์ จากที่มหาวิทยาลัยอื่นๆเนี่ย ก็เป็นความภูมิใจของหลักสูตรเราที่เราได้มีส่วนร่วมผลิต บุคลากรทางด้านวิชาการนะคะ รวมถึงวิชาชีพนะคะ ให้ ไปต่อยอดนะคะ ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องนะคะ เรา มุ่งเน้นนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยจบแล้วเนี่ยไปเป็นอาจารย์นะคะ เป็นนักวิจัย รวมถึงตอนนี้เราเริ่มอยากจะให้ลองทดลอง มี design lab ต่างๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านจบไปแล้วได้เป็นนวัตกรด้วยนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ถ้ายังไม่อยากเป็นอะไรเลย ก็กลับไปประกอบวิชาชีพการออกแบบนะคะ ด้วยการเพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ ใน มีเพื่อนๆใหม่ๆนะคะ กับสมมติเราเรียนมาแล้วเนี่ยสักหลายๆปีแล้วเรากลับมาเรียน ไปทำวิชาชีพแล้วกลับมาเรียนอีกครั้งเนี่ยนะคะ เราจะได้กลับมาลอง refresh การศึกษาการวิจัย แล้วก็มี connection ที่เป็นเพื่อนใหม่ๆนะคะ ลองมาสนุกสนานกับเพื่อนแต่ละกลุ่ม ซึ่ง จะเรียนทุกท่านที่สนใจว่าเราก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่กันถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ มีความสุขนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเรียนอย่างสนุกสนาน โอเค นะคะ อันนี้อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษานะคะ ก็ ทำงานออกแบบนะคะ เป็นสถาปนิกภายใน แล้วก็เป็นมัณฑนากรนะคะ สามารถเป็นที่ปรึกษาโครงการออกแบบนะคะ งานก่อสร้าง เป็นผู้บริหารโครงการนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นผู้รับเหมาก็ได้นะคะ มี ส่วนวิชาการเนี่ยเราก็จะเป็นนักวิจัยได้นะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็นักออกแบบในสาขาที่เกี่ยวข้องนะคะ สำหรับความเกี่ยวเนื่องของหลักสูตรเนี่ยเราก็พยายามออกแบบนะคะให้เกี่ยวเนื่องกับทั้งสถาปัตยกรรมภายในในระดับ undergrad นะคะก็คือสถาปัตยกรรมภายในสถาปัตยกรรมบัณฑิตนะคะก็คือถ้าสมมุติว่านักศึกษาเนี่ยยังเรียนอยู่ Interior หรือว่ามัณฑนศิลป์หรือสาขาที่เกี่ยวข้องแล้วเรียนอยู่ปี 5 เราสามารถ pass เข้าไปสู่แววนวัตกรแล้วก็ไปเรียน บางวิชาในปี 5 ได้เลยนะคะแล้วก็มาเรียนเพิ่มในสถาปัตยกรรมมหาบัณฑิตเนี่ยอีกแค่ 12 หน่วยกิตเท่านั้นนะคะท่านก็จะจบปริญญาโท ส่วนถ้าท่านจบปริญญาโทปริญญาตรีแล้วนะคะเราได้เกียรตินิยมสามารถ pass หายจากปริญญาโทไปสู่ปริญญาเอกด้านการออกแบบสภาพแวดล้อมซึ่งเดี๋ยวผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิยรัตน์นะคะจะมาแนะนำสาขาออกแบบสภาพแวดล้อมสำหรับดุษฎีบัณฑิตด้วยนะคะ แล้วก็อื่นๆก็คือจะมีเรื่องทุนการศึกษาจาก คณะด้วยนะคะแล้วก็ แต่ต้องรอดูเงื่อนไขต่างๆนะคะให้ ที่เกี่ยวข้องนะคะ โอเคเราจะมี 3 แผนนะคะให้เลือกก็คือแผนก1ก2แล้วก็แผนข ดังนั้น เดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อมานะคะอ่ะเรามาดูอันนี้กันนะคะว่าเรา รับนักศึกษาเรียนปริญญาโทเนี่ย จากทางไหนบ้างช่องทางไหนบ้างนะคะอันแรกก็คือจบตรง Interior Architecture นะคะแล้วก็ สาขาที่เกี่ยวข้องก็คือสาขาการออกแบบต่างๆนะคะสถาปัตย์ภูมิสถาปัตย์ผังเมืองมัณฑนศิลป์ ปีก่อนหน้านี้เราก็ยังมี จบเซรามิกเราก็รับนะคะก็คือ นักศึกษาที่เรียนจบสาขาออกแบบที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลังจากเรียนกับเราไปแล้วเนี่ยจบมาก็มีคุณภาพนะคะสามารถเพิ่มคุณวุฒิและสอบใบประกาศประกอบวิชาชีพได้นะคะออกแบบเสร็จแล้วก็จะเป็นนักออกแบบสถาปัตยกรรมภายในแล้วก็นักวิจัยแล้วก็อาจารย์ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นสาขาอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องจาก กับศิลปะนะคะอย่างเช่นแฟชั่นกราฟิกดีไซน์แล้วก็ แม้กระทั่งนะคะท่านที่ไม่ได้จบในสาขาออกแบบเลยนะคะท่านก็สามารถนำประสบการณ์ในการทำงานที่เกี่ยวข้องเช่นแบบเป็นผู้รับเหมาหรือ มีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบภายในเนี่ยนำมา สอบเรารับเข้าด้วยการสอบสัมภาษณ์นะคะแล้วเราก็ นำมาอธิบายให้เราฟังแล้วก็ พูดถึงแนวโน้มว่าวัตถุประสงค์ในการเข้ามาเรียนเนี่ยท่านจะเข้ามาเรียนเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้กรรมการในการสอบสัมภาษณ์เนี่ยรับท่านเข้ามานะคะดังนั้นอาชีพที่ท่านจะสามารถประกอบได้นะคะก็คือเป็นนักออกแบบนักวิจัยแล้วต่อมาก็เป็นอาจารย์นะคะ โครงสร้างหลักสูตรทั้งแผนก1แผนก2นะคะ ทั้งหมดจะเป็น 36 หน่วยกิตนะคะ แล้วก็แผนขอด้วยนะคะ วิชาบังคับเนี่ยเราจะมี 6 วิชา นะคะ แล้วก็เรามีวิชาเลือก วิชาเลือกนี่มีกลุ่มทางด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมภายในขั้นสูง กลุ่มวิชาการการวิจัยนะคะ กลุ่มวิชาการการบริหาร และกลุ่มวิชาการศึกษาอิสระตามแต่ สิ่งที่ท่านสนใจนะคะ ทีนี้ หลักสูตรนี้เนี่ยจะมีความร่วมมือนะคะเป็น 2 ปริญญา เราจะมีการ ให้นักศึกษา คัดเลือกนักศึกษาตามความสมัครใจ แล้วก็ส่ง ให้ทาง University of the Ryukyu นะคะ สอบสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะท่านจะไปเรียนต่อนะคะที่ University of the Ryukyu แล้วก็กลับมาเนี่ยก็จะทำวิทยานิพนธ์เนี่ยจะเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าท่านจะได้2ปริญญาคือ จะมีของทั้ง University of the Ryukyu Okinawa ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาจบที่เราด้วยนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือกับต่างประเทศคือ University Technology ของ Mara ของมาเลเซียด้วยค่ะ ก็อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ เป็น Double Program ทุกคนก็แบบมีความ happy ดีที่จะไม่ได้เรียน ในประเทศไทยแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนก็มีความสุขเวลาไปส่งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็กลับมาก็ทำ thesis กันนะคะ โอเค ก็สำหรับ lecturer หรือว่าอาจารย์ที่จะให้คำแนะนำท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในหลาย ๆ สาขาวิชาที่จะช่วย ให้คำปรึกษาแล้วก็นำท่านให้จบเร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ สำหรับสาขาวิชาการออกแบบสภาพแวดล้อมสำหรับสาขาวิชา ปริญญา มหาบัณฑิตนะคะ สถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาวิชา สถาปัตยกรรมภายในนะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เชิญสมัครได้ที่พี่แหม่มนะคะ